สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อโจบ้านโนนค้อครับมีเนี่ยมาเว้ามาตอนมาฝากนะครับ คือการเอ่อ ยื่นภาษีนะครับยื่นภาษีคนที่ทำ YouTube นะครับ YouTube แล้วก็เขาให้เพราะว่าคนที่จะสามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ อ่ามีร้อยเหรียญนะครับครบร้อยเหรียญที่สามารถที่ว่าเรา อ่าถอนได้เนาะครับต้องครบร้อยเหรียญแต่ข้อสำคัญนะครับ ตอนนี้นะครับมีการยื่นภาษีตั้งสาม อ่าสามทีนะครับคือ ไทยนะครับสหรัฐแล้วก็สิงคโปร์นะครับ คือที่แรกก็มีสองนะครับ คือสหรัฐกับเอ่อไทยนะครับมีการเวลาเขาจะตั้งค่าหยังต่างๆนะครับเขาต้องเข้าไปอ่ายื่นภาษีนะครับ เพื่อที่เราจะบ่ได้เสียภาษีหลายเนาะครับ ก็ ก็บ่มีปัญหาหยังคือหนึ่งก็ผ่านนะครับ คือของไทยเราก็ยื่นตามปกตินะครับ แล้วก็ของ สหรัฐอเมริกานะครับก็ยื่นประมาณประมาณห้านาทีก็เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าข้อสำคัญนะครับของสิงคโปร์นะครับพี่น้องมันมีข้อหนึ่งที่ว่าคนจะบ่ค่อยผ่านหลายนะครับ คือ การอ่ายื่นภาษีของสิงคโปร์นะครับ คือเป็นการที่ว่าแนบไฟล์นะครับแนบไฟล์ อ่า ถิ่นที่อยู่ของภาษีนะครับหมายถึงว่า อ่าที่แสดงว่าเรานี่อยู่ไสอยู่ประเทศใดเพราะว่าเขาเขาจั่งสิบ่หักภาษีหลายนะครับ คือไทยจั่งซี้นะครับเพราะเราเป็นคนไทย เขาต้องยื่นภาษีเอ่อของถิ่นที่อยู่ของประเทศไทยคือคือผมนี่พ่อใหญ่โจนี่ครับก็อยู่ในไทยก็ อ่าแรกๆนะครับเราเราแนบบัตรนะครับก็มีอ่าคลิปต่างๆเพิ่นแนะนำเนาะว่าแนบบัตรแล้วก็เป็นบัตรอื่นๆนะครับบางเทื่อก็แนบบัตรประชาชนนะครับแนบบัตรบางเทื่อก็ถ่ายเป็นขาวดำถ่ายสีเข้าไป ส่งหลายครั้งหลายคราก็บ่บ่ผ่านนะครับก็มามาดูคลิปหนึ่งนะครับ เอ่อเพิ่นว่าให้ต้องไปขอใบรับรองนะครับ ใบรับรองถิ่นที่อยู่ภาษีนะครับอยู่กรมสรรพากรนะครับ แต่ว่า เพิ่นจะบ่มีอยู่ทุกทุกอำเภอเดะครับ จะเป็นเขตนะครับ เขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่ประมาณนี้นะครับ พอดีผมก็ ศึกษาอยู่โดนเติบแล้วครับลอง แนบไฟล์อยู่หลายครั้งแล้วก็บ่ผ่านจักเทื่อพี่น้องบ่ผ่านจักเทื่อเลยนะครับ ที่นี่นะครับก็เลยเอ๊ะตัดสินใจว่า เข้าไปขอดีกว่านะครับ ซึ่งระยะเวลาการขอก็บ่ยากนะครับ จะมีใบอ่าลอศูนย์หนึ่งนี่ล่ะพี่น้องเราโหลดมาจากเน็ตก็ได้เนาะโหลดมาจากเน็ตหรือว่าไปขออยู่เอ่อกรมสรรพากรนะครับก็มีการกรอกรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับก็แนบสำเนาบัตรแนบเอ่ออิหยังล่ะ ใบเสร็จแนบการยื่นภาษีเอ่อต่างๆ ที่เรายื่นออนไลน์นะครับแนบไปนำนะครับ ไปที่กรมสรรพากรนะครับกรอกถ้าเราอยากให้ดีที่สุดคือกรอกไปเลยนะครับกรอกแล้วก็ไปยื่นจะเร็วนะครับ อ่าผมไปยื่น จะเออจำได้แล้วครับวันศุกร์วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกนี่แหละพี่น้องเมษานะครับ ไปยื่นนะครับ แต่ว่าไปซิมคำเนี่ยก็เขาจะไปลงรับในวันจันทร์นะครับยี่ถ้าเป็นเป็นยี่สิบหกเนาะ เจ็ด แปด ยี่สิบเก้านะครับเขาจะลงรับยี่สิบเก้าเมษายนนะครับไปยื่นนะครับแต่หลังจากนั้นนะพี่น้องวันที่สิบห้านะครับสิบห้าพฤษภาคมก็มีหนังสือแจ้งมาจากกรมสรรพากรนะครับเป็นใบรับรองถิ่นที่อยู่นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษโอ้ดีใจแฮงครับดีใจแฮงแต่ว่าเขาต้องถ่ายนะครับแล้วก็แนบไฟล์นะครับถ่ายเป็น พี ดี เอฟ นะครับหรือว่าถ่ายเป็น เพิ่นจะมีให้คำแนะนำอยู่ในระบบเพิ่นนั่นแหละครับผมก็ลองเบิ่งส่งไปครั้งแรกนะครับปื๊ด บ่ผ่านพี่น้องบ่ผ่านบ่ว่าเกิดจากหยังเพราะว่าว่าจะสแกนนะครับบ่สแกนแบบว่าใส่ในเครื่องมันจะชัดเนาะผมก็ถ่ายเป็นจังซี่แล้ว บ่ค่อยชัดนะครับผมบ่บ่ผ่านนะครับเอ๊ะเป็นหยังเนาะบาดนี้นะครับข้านึงว่าแจ้งบัดนี้ลองใหม่ครับ เอาแบบเรียบๆแล้วมาถ่ายชัดๆปรับแสงให้มันคมชัดเนาะครับเนาะ โหลดเปลี่ยนแปลงเป็น พี ดี เอฟ หรือ พี เอ็น จี พี หยังนี่แหละครับประมาณ สามสี่ ไฟล์ที่เขาสามารถให้ลงได้นะครับแต่ว่า เจ พี จี นี่ลงบ่ลงบ่ได้นะครับเวลาถ่ายรูปเนาะ ถ่ายมือถือเนี่ยครับมันจะเป็น เจ พี จี ถ้าต้องเปลี่ยนนะครับดาวน์โหลด เป็นแปลงไฟล์เป็น พี ดี เอฟ หรือว่า P พี เอ็น จี หรือ พี เอ็น เนี่ยนะครับหลายๆอย่างที่เขาจะมีบอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ลองเบิ่งเนี่ยไฟล์ปุ๊บ เข้าไปพี่น้อง ประมาณบ่เกินมันจะประมาณห้านาทีนะพี่น้องห้านาทีหรือบ่เกินสิบนาทีนะเข้าไปใหม่โอ้โอ้หายเลยพี่น้องอันนั้นหาย ที่ว่าอะไรยังล่ะ อ่าคุณต้องเข้าไปทำอะไรบางอย่างนั่นนะ อยู่ในอันอ่า การตั้งค่านั่นหายพี่น้องอุ้ยแสดงว่าผ่านแล้วพี่น้อง ผ่านผ่านโอ้ดีใจดีใจ ต่อไปก็ให้ครบให้ร้อยหนึ่งครับแต่ตอนนี้ท่านได้ทั้งท่านได้พ่ออยู่ครับเพราะแต่ได้เก้าสิบสองนะครับถ้าครบร้อยหนึ่งก็จะประมาณเดือนมีนาโอ้เดือนตอนนี้ที่ไทยตอนนี้ก็คือเดือนพฤษภา เดือนมีนานะครับประมาณ เจ็ดแปด เหรียญนี่ก็น่าจะได้เพราะว่า พ่อโจบ้านโนนค้อก็เป็นช่องที่บ่ใหญ่เนาะช่องน้อยๆมีคนติดตามบ่หลายนะครับ ห้าพัน หกคน หกพัน คนนะครับ ถ้าเป็นครบร้อยก็ต้องไปเบิ่งในคลิปอีกว่าเขาสิ ถอนมาจากไหนนะครับปีประมาณเจ็ดเหรียญกว่าๆครับเดือนนึงก็น่าจะได้อยู่นะครับช่องน้อยๆบ่หลายคือเพิ่นนะครับก็จะได้กดครั้งแรกครั้งแรกดีใจดีใจเป็นหยังคือดีใจแฮงเพราะว่าทำมาตั้งเกือบสองปีแล้วพี่น้องยังทันได้กดนำเขาจักเทื่อโอ้ย นะครับถ้าไผว่ามีปัญหาในเรื่องการแนบไฟล์การยื่นภาษีสิงคโปร์ก็ลอง เอาไปขอใบจากกรมสรรพากรนะครับน่าจะเป็นรอศูนย์หนึ่งนี่แหละครับ เอาไปยื่นแล้วก็เขาจะให้มาก็เป็นแนบไฟล์เพิ่นก็มุก็เรียบร้อยผ่านทั้งสามนะครับอนุมัติทั้งสามแล้วก็เริ่มต้นการสร้างรายได้จาก YouTube ต่อไปครับมื้อนี้ก็ มาแจ้งข่าวดีของเจ้าของนี่แหละครับก็มาแนะนำให้ มีปัญหาในเรื่องการยื่นภาษีของสิงคโปร์นะครับก็ลองปฏิบัติตามนี้เบิ่งด้วยครับหรืออาจจะศึกษาอยู่ในคลิปวิดีโอของไผก็ได้นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามพ่อโจบ้านโนนค้อด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ